กรมทางหลวงได้ชี้แจงถึงโครงการนำร่องเพื่อยกระดับความปลอดภัยทางคนเดินข้ามที่จังหวัดศรีสะเกษผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าจากข่าวการสูญเสียชีวิตของบุคลากรทางการแพทย์ขณะเดินข้ามถนนในกรุงเทพมหานคร เป็นเรื่องที่ผู้เกี่ยวข้องจากทุกหน่วยงานร่วมกันหาทางป้องกันและแก้ไขปัญหาสาเหตุหลักของกรณีนี้คือความเร็วของรถที่เข้าสู่ทางคนเดินข้ามและการรับรู้ของผู้ขับขี่ล่วงหน้าว่าจะมีทางข้ามถนน กรมทางหลวงได้แนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่ใช้กันในสากลมาทดลองใช้กับทางหลวงขนาดสองช่องจราจรได้แก่เส้นซิกแซกที่เป็นข่าวซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเตือนผู้ขับขี่ล่วงหน้าด้วยสีตีเส้นบนผิวทางให้ตระหนักและลดความเร็วลงก่อนถึงทางคนเดินข้ามซึ่งเป็นรูปแบบที่ใช้กันในสากลเช่นกลุ่มประเทศในยุโรปสหราชอาณาจักรสิงคโปร์ออสเตรเลียเป็นต้นเกาะยืนพักระหว่างการเดินข้ามซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่เดินช้าไม่จำเป็นต้องเดินข้ามถนนในครั้งเดียวชุดป้ายทางข้ามชนิดสีเหลืองเขียวฟลูออเรสเซนต์ที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับคนเดินข้ามใช้กันแพร่หลายในต่างประเทศไฟส่องสว่างที่ส่องไปที่พื้นทางคนเดินข้ามโดยเฉพาะรวมถึงการปรับปรุงกายภาพสองข้างทางเพื่อให้ผู้ขับขี่รับรู้ถึงการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเข้าสู่ช่วงเขตชุมชนโดยได้ทำเป็นโครงการนำร่องเป็นที่แรกในทางหลวงขนาดสองช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองเจ็ดตอนศิวาลัยสำโรงเกียรติบริเวณชุมชนหลักหินใหม่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษและทำการเก็บข้อมูลการใช้งาน Before After Study วิเคราะห์และประเมินผลในทุกมิติเพื่อพัฒนาแนวทางการปรับปรุงทางกายภาพและด้านอื่นๆให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนสูงสุดในการข้ามถนนต่อไป